นี่คือขันโตกเมืองครับผมซึ่งประกอบไปด้วยน้ำพริกหนุ่มนะครับผมแคบหมูที่ร้านเขาทอดเองทุกวันน้ำพริกอ่องนะครับผมแกงฮังเลไส้อั่วทำเองยัดไส้เองทุกวันเหมือนกันไข่ต้มนะครับผมแล้วก็ผัก น้ำพริกหนุ่มกลมกล่อมมากเขาใส่อะไรอย่างอื่นนอกจากแค่พริกเหมือนมีกลิ่นปลาแห้งอยู่ด้วยเลยแต่สิ่งที่ชื่นชมร้านนี้นะคุณผู้ชมแคบหมูอร่อยมากๆคือเขาทอดเองใหม่ทุกวันครับผม ยัดเองทุกวัน คือตอนแรกนึกว่าไส้อั่วส่วนใหญ่เนาะมันจะแห้งๆเนาะไส้มันจะแห้งๆมีมันนิดๆแต่ร้านเนี่ยมันเยอะแล้วก็แตกละเอียดออกไปในปาก แกงอะไรก็เป็นหมูกับเครื่องแกงฮะ ออกหวานๆหน่อย คือตัวน้ำอ่ะไม่ได้เหนียวอ่ะแต่ว่ารสชาติเขาเข้มข้นมากหวานนำ หลังจากหวานเนี่ยเป็นพวกกลิ่นเครื่องเทศแบบขึ้นมาจัดๆเลย กลิ่นสมุนไพรอะครับคุณผู้ชม โอ้ดีนะเนี่ย